ครับสวัสดีแฟนๆเพจข่าวสดนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงรายนะครับ ตรงจุดนี้เป็นจุดสุดเขตประเทศไทย บริเวณผาไดนะครับ พื้นที่ตรงนี้ อาจจะได้รับผลกระทบ จาก มติ คณะรัฐมนตรีที่ให้มีการสำรวจการระเบิดก่อแก่งบนแม่น้ำโขงนะครับ ในวันนี้เราจะไปพูดคุยกับ กลุ่มคนที่ทำงาน ในพื้นที่ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหากมีการระเบิดตรงจุดนี้ที่เรียกว่าผาไดนะครับ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหนะครับ
ผมสมเกียรติเขื่อนเชียงสาครับจากเครือข่ายอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง
ครับ ครับวันนี้
พื้นที่ล้านนาครับ
ให้พี่สมเกียรติพาไปดูว่า จุดนี้มันมีความสำคัญยังไงพี่สมเกียรติ
ตรงนี้ จะมีชื่อเป็นภาษาท้องถิ่นที่ชาวบ้านเรียกว่าแก่งผาไดครับ
ครับ
แก่งผาไดก็จะมี ประวัติความเป็นมาที่บริเวณแห่งนี้มันเคยเป็นที่พักของเรือ
ครับ
นะครับ แล้วก็เวลาเดินทางวันนี้ก็จะมีจุดที่ เขาเรียกว่าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความ
อืม
เคารพนับถือ
ครับ
เป็นที่ที่สิงสถิตเป็นที่
อืมครับ
อยู่ของสิ่งที่เป็นความเชื่อเนาะ
ครับ
ที่เป็นความเคารพของชาวบ้านก็เขาจะมีกิจกรรม ในการที่จะ ทำพิธีกัน
อืม
ทุกปี หรือจะมาขอขมา หรือว่า มาขออธิษฐานจิต
ครับ
เพื่อการทำงาน
ครับ
ของลูกของหลานอยู่
อืมครับ
นะครับ และบริเวณนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกาะแก่ง กลุ่มหิน
ครับ
กลุ่มสุดท้ายที่ยังอยู่ในพื้นที่ ชายแดนไทยลาว
ครับ
พอพ้นจากผาใดเข้าไปเนี่ย เข้าไปทาง ทางทิศตะวันออกเนี่ยแม่น้ำโขงก็จะไหลเข้าประเทศลาว
ครับ ครับ
สองฝากฝั่งก็จะเป็นพื้นที่ของประเทศลาว
ครับ
นะครับ ในบริเวณเกาะแก่งนะครับ ในช่วงฤดูแล้งเราก็จะเห็นเกาะแก่งโผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นระบบนิเวศ
อืม
ของแม่น้ำโขง
ครับ
ที่จะมีพันธุ์พืช หลายๆชนิดนะครับเช่น
ครับ
อันนี้เรียกว่าต้นไคล้
ครับ
ก็จะ เจริญเติบโตในช่วงที่น้ำลดนะครับ
อืมครับ
เวลาฤดูน้ำหลากมาก็จะจมอยู่ใต้น้ำ
ครับ
ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของปลาก็เป็นแหล่งอาหารของปลาอันนี้ต้นไคล้นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ ในบริเวณเกาะแก่งเนี่ย เกาะแก่งนี่เหมือนกับ เป็นฝายทดน้ำโดยธรรมชาตินะครับ
ครับ
ถ้าในช่วงฤดูแล้งเนี่ยน้ำโขงก็ไม่ได้ไหลลงแม่น้ำสายหลักทั้งหมดแต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็จะเป็นแอ่งน้ำ
ครับ ครับ
เป็นชาวบ้านเขาเรียกว่าเป็นหนองเป็นคกเป็นวัง
อืมครับ
นะครับซึ่งจะมี น้ำ เป็นแอ่งอยู่ในบริเวณเกาะแก่ง
ครับ
นะครับในน้ำนี่สมัยก่อน ถ้าเป็น ช่วงที่มี ปลาที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยอาศัยอยู่
ครับ ครับ
นะครับในบริเวณเกาะแก่ง
อย่างมติครม.เมื่อวันที่27 ธันวาที่ออกมานี่มันจะส่งผลกระทบอะไรกับแก่งผาไดตรงนี้บ้างครับ
ก็ มติครม.บอกว่า อนุญาตให้มีการสำรวจ
ครับ
ออกแบบแล้วก็ระเบิดเกาะแก่งแม่น้ำโขงเพื่อจะนำไปเสนอครม.อีกรอบ
ครับ
นะครับ ให้ความเห็นชอบ
ครับ
ที่จะ สนับสนุนนโยบายในการเปิดเส้นทางเดินเรือ
ครับ
นะครับพาณิชย์ขนาดใหญ่ จาก แม่น้ำล้านช้างถึงแม่น้ำโขง
ครับ
ที่เขาเรียกว่าแม่น้ำล้านซางล้านช้างถึงแม่น้ำโขงเพราะว่า
ครับ
ในความยาวของแม่น้ำโขงทั้งหมดเนี่ย มีความยาวผ่าน6ประเทศ
ครับ
4,909 กิโลเมตร แต่ว่าครึ่งหนึ่งของแม่น้ำโขงเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของประเทศจีน
ครับ ครับ
ประเทศจีนเรียกแม่น้ำโขงว่าหลานซางหลานซานซาน
ครับ
ซางเจียง
ครับ
นะครับ ถ้ามีการระเบิดเกาะแก่งตรงนี้ระยะสุดท้ายเนาะหลังจากระยะที่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ระเบิด กลุ่มเกาะแก่ง ทั้งหมด20 จุดนะครับตั้งแต่ท่าเรือซือเหมาไปถึงชายแดน
ครับ
พม่าลาว
ครับ
แล้วก็จุดที่21เนี่ยในเฟสหนึ่งก็จะมีพื้นที่อยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยลาวก็คือคอนผีหลง
ครับ
ซึ่งอยู่ที่ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของ
ครับ ครับ
แต่ว่า ช่วงประมาณปี 2543 ถึง
ครับ
46 เนี่ยชาวบ้าน ของไทยเนี่ยก็ออกมารณรงค์เคลื่อนไหว
ครับ
คัดค้านเรื่องของการระเบิดเกาะแก่งซึ่งครั้งนั้นก็ยุติลงไปเมื่อปี 2546 แต่ว่า
ครับ
มติครม.เมื่อวันที่ 27 ธันวาคมนี้ก็ มีมติว่าให้ อนุญาตให้มีการสำรวจและออกแบบ
ครับ
ระเบิดเกาะแก่งการเดินเรือนะครับ
อืมครับ
ซึ่ง ถ้ามีการสำรวจเสร็จก็จะเข้าสู่ การระเบิดเกาะแก่งอีก51 จุด
ครับ
นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการขุดลอกสันดอน
ครับ
นะครับ
อืม
ตามเส้นทางเนี่ย ระยะทางทั้งหมดเนี่ย 861.1 กิโลเมตร
ครับ
เมื่อพ้นจากระยะที่2เนี่ยก็จะเข้าสู่ระยะที่3ก็คือ ปรับปรุงแม่น้ำโขงให้มีลักษณะ คล้ายคลอง
ครับ
เพื่อจะให้เรือระหว่างบรรทุก500 ตันเดินทางได้ไปมาได้
อืม
95% ในรอบ1 ปี
ครับ
ก็คิดว่า ถ้าเข้าไปสู่ระยะที่3แล้วก็เริ่ม มีการเดินเรือก็คิดว่า ทั้งเรื่องของระบบนิเวศที่เคยอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ
วิถีชีวิตของชาวบ้านที่เคยพึ่งพาอาศัยแม่น้ำโขง
ครับ
ก็คงจะจบลงไปพร้อมกับ
ครับ อืม
การดำเนินการในระยะที่
ครับอืม
3เมื่อเรือใหญ่เข้ามาเนี่ย
ครับ
เรือเล็กเรือน้อยเรือของชาวบ้านก็คงจะไม่มีโอกาสได้ลงมานะครับใช้ชีวิต
อืม ครับ อืมครับ
ได้ตามปกติ นอกเหนือจากการระเบิดเกาะแก่งเนี่ยก็ยังมี ข้อตกลงในเรื่องของการเดินเรือที่เรียกว่าระเบียบของการเดินเรือ
ครับ
ที่จะเพื่อป้องกันนะครับ สร้างความปลอดภัยให้กับคนเดินเรือนะครับ
ครับ
ความปลอดภัยให้กับเรือ ก็มีข้อตกลงร่วมว่า ร่องน้ำที่ถูกปรับปรุง
ครับ
เป็นเส้นทางเดินเรือเนี่ยก็ห้ามมีกิจกรรมใดๆในร่องน้ำห้ามมีการวางตาข่าย
อืม
ในแม่น้ำห้ามมีขอนไม้ลอยน้ำ
ครับ
ก็หมายความว่า ห้ามมิให้ชาวประมงลงไป
อืม
ทำมาหากินในแม่น้ำ
ครับ
นะครับอันนี้เป็น ข้อตกลงเรื่องการเดินเรือที่มีการพูดคุยกันของสี่ประเทศมีข้อตกลงของสี่ประเทศ
ครับ ครับ
ก็หมายว่าผมคิดว่าไม่ต้องมีข้อห้ามก็ได้
ครับ
ว่าถ้ามีเรือขนาดใหญ่ถึง500 ตันเดินทางไปมา
ครับ
95% รอบปี
ครับ
เรือเล็กเรือน้อยลงแม่น้ำโขงไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
นะครับ อันนี้คือ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นหนึ่งเนี่ยระบบนิเวศ ถูกทำลาย
ครับ
สอง ชุมชนที่อยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำโขงก็จะไม่มี พื้นที่ในการทำมาหากินอีกละเพราะว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางสำหรับการเดินเรือเท่านั้น
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้คือผลกระทบ
อืม
ในหลังจากที่มีการระเบิดเกาะแก่งไปแล้ว
ครับ
นะครับ
คือตรงเนี้ยจุดที่เรายืนอยู่ก็จะไม่มีละหลังจากนี้
ไม่มีแล้วครับ
ถ้ามีการระเบิดเกิดขึ้น
ครับ ตรงนี้ก็ อยู่ในถ้าอยู่ในระยะที่3 มันก็จะกลายเป็น
ครับ
นึกภาพคลองส่งน้ำ
ครับ
นะครับคลองส่งน้ำที่เป็นร่องน้ำที่มีเฉพาะน้ำไหลผ่าน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็กระแสน้ำก็คงจะ
อืม
ไหลแรงยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่มีเกาะแก่งที่จะช่วยชะลอการไหลของน้ำนะครับ
อืมครับ ทุกอย่างก็หายหมดเลย
ทุกอย่างที่เราเห็นนี่ก็จะหายไปหมดนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นร่องน้ำที่มี ตลิ่งเป็นเขื่อนกั้นน้ำนะครับ
ครับ
เหมือนคลองชลประทาน
มีคนบอกว่า ไอ้ทรัพยากรธรรมชาติแม่น้ำโขงไม่มีแล้วตอนนี้ ข้อเท็จจริง เป็นยังไงบ้าง
คือ เมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมาครับมีการศึกษาวิจัยเรื่องของ
ครับ ครับ
พันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงนะครับ
ครับ
ทั้งลุ่มน้ำพบว่า มีพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงเนี่ย ทั้งหมด 1,245 ชนิด
ครับ
นะครับ ตั้งแต่จีนลงไปถึงเวียดนามเนาะทั้งลุ่มน้ำรวมไปถึงลำน้ำสาขาทั้งในไทยในลาวนะครับ
ครับครับ ครับ ครับ
แต่ว่าหลังจากนั้นมา กรมประมงของไทยก็มีการศึกษาวิจัย
ครับ
พันธุ์ชนิดของพันธุ์ปลาในแม่น้ำโขงลุ่มน้ำโขงก็พบว่า
ครับ
ปริมาณพันธุ์ปลาในลุ่มน้ำโขงในส่วนที่
ครับ
ศึกษาในประเทศไทยมีอยู่ประมาณ500ชนิด
ครับ
นะครับ
อืม
ทั้งภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของภาคเหนือที่ผ่านจังหวัดเชียงรายเนี่ย ก็มีการสำรวจเพราะว่ามีพันธุ์ปลาอยู่ ประมาณ200ชนิดที่อยู่ในลุ่มน้ำโขง
ครับ อืม
และลุ่มน้ำสาขาน้ำกกอิง
ครับ
ทางเครือข่ายเราเองก็ศึกษาเรื่องของ
ครับ
ระบบนิเวศพันธุ์ปลาอยู่
ครับ
ก็พบว่าพันธุ์ปลามันลดลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดที่เราศึกษาก็ปีประมาณปี2546ก็ศึกษาร่วมกับชาวประมงเนาะ
ครับ
ก็เจอ ปริมาณพันธุ์ปลาที่เหลืออยู่ประมาณ86ชนิด
ครับ
แต่ว่าใน86ชนิดนี้ ก็ถือว่า ยังเป็นที่พึ่งพานะครับ
ครับ
ชาวบ้านก็ยังมีโอกาส
อืม
ชาวบ้านก็ยัง มีโอกาสได้พึ่งพาอยู่
ครับ
มันยังไม่ถึงขั้นแบบวิกฤตจนไม่มีปลาในแม่น้ำโขง
อืม ครับ
ถึงแม้ปลาในแม่น้ำโขงจะหายากขึ้น
ครับ
แต่ก็ยังมีปลาที่ มีอยู่ในแม่น้ำสาขา
ครับ
นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นความสำคัญที่ยังหลงเหลืออยู่
ครับ
ที่ชาวบ้านสามารถพึ่งพาได้ แต่ว่าถ้าบอกว่า สิ่งที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงโดยรวมของแม่น้ำโขงเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติครับ
ครับ
เกิดจากการพัฒนา
ครับ
มาประมาณ10 กว่าปีครับตั้งแต่เขื่อนแห่งแรกสร้างเสร็จเนาะ
ครับ ครับ
พ.ศ. 2539เนี่ย
อืมครับ
น้ำโขงก็ขึ้นลงผิดปกติจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เขื่อนถูกสร้างไปแล้วทั้งหมด6เขื่อนในตอนบน
อืม ครับ
แล้วก็จะสร้างเพิ่มในตอนล่างอีก
ครับ
3เขื่อน
ครับ
นะครับ
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ของแม่น้ำโขงได้รับความกระทบกระเทือนจากโครงการพัฒนารวมไปถึง
ครับ
การระเบิดเกาะแก่ง
ครับ
ในแม่น้ำโขงตอนบนในช่วงปี 2545 ถึง
ครับ
46 นะครับในจีนใน
ครับ อืม
พื้นที่ชายแดนระหว่างพม่าลาว
อืม
สาเหตุของ ความอุดมสมบูรณ์ที่มันลดลงก็น่าจะเกิดจากการพัฒนาใน แม่น้ำโขงที่ขาดการศึกษาขาดความรู้ความเข้าใจแล้วก็
ครับ อืม ครับ
เป็นการพัฒนาที่ไปตอบสนองต่อธุรกิจลงทุนโดยไม่คำนึงถึง
ครับ ครับ
ความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติแต่คิดว่า
ครับ
มันน่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องทำให้ ให้คนในสังคมอะครับ
ครับ
ตั้งแต่ระดับชุมชนท้องถิ่น
อืม
ระดับประเทศและระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
ให้มาสนใจในเรื่องของการ อนุรักษ์ฟื้นฟูแม่น้ำโขงเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ไม่ควรจะคิดว่าแม่น้ำโขงมันหมดความสำคัญแต่ว่าแม่น้ำโขงยังมีความสำคัญอยู่
ครับ ครับ
ถ้าเราช่วยกันดูแลรักษาช่วยกันอนุรักษ์ฟื้นฟูเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าความอุดมสมบูรณ์ก็น่าจะกลับคืนมาได้อยู่
ครับ
นะครับ
ในส่วนของชาวบ้านในส่วนของเครือข่ายที่อยู่รอบพื้นที่เราจะ มีแนวทางไงครับเกี่ยวกับการที่เราจะ นำเสนอข้อมูลที่มันเป็นอีกข้อด้านหนึ่งที่รัฐบาลยังไม่รับทราบเนี่ยครับ
ก็ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่ก็ได้ยื่นคำร้องไปถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับเพื่อให้
ครับ ครับ
ทางคณะกรรมการสิทธิ์เนี่ย ได้ลงมาตรวจสอบ
ครับ
ภาพรวมของโครงการทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เข้ามาร่วมในเรื่องของการ
อืม
ศึกษาผลกระทบ
อืมครับ
ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อที่จะทำรายงานนะครับ
อืม
รายงานผลการศึกษาเนี่ย
ครับ
ว่า ถ้าโครงการนี้เกิดมันจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่อวิถีสิทธิของชุมชนในลุ่มน้ำโขงอย่างไรเพื่อนำเสนอต่อรัฐบาลนำเสนอต่อรัฐสภาอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ชาวบ้านกำลังเคลื่อนไหวอยู่
ครับ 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 ครับ
และอีกด้านหนึ่งชาวบ้านก็เห็นว่า แม่น้ำโขงเนี่ยถือว่าเป็นแม่น้ำนานาชาติที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับ
ได้รับการยกย่องได้รับการประกาศ แล้วก็ ในความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ยก็มีอนุสัญญาต่างๆเช่น
ครับ
อนุสัญญาว่าด้วยเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ อนุสัญญาแรมซาไซต์
ครับ
นะครับซึ่งเป็นอนุสัญญาสากลเนี่ย ที่จะให้คน ทั่วโลกได้เห็นความสำคัญของแม่น้ำโขง
ครับ
ก็คิดว่า ในด้าน ข้อตกลงอะไรต่างๆน่าจะ กลับมาทบทวนว่าเราได้ไปตกลงอะไรกันในระดับนานาชาติในเรื่องของการคุ้มครองสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คิดว่า ประเทศไทยเราก็มี รัฐธรรมนูญนะครับที่เขียนถึง
ครับ
สิทธิของชุมชน แล้วก็เรื่องของการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมอยู่
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็คิดว่า ข้อกฎหมายของไทยรัฐธรรมนูญไทยเนี่ย
อืม
น่าจะมีการ พูดถึงว่าเรา ในทางกฎหมายเราก็มีการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมอยู่
ครับ
นะครับอย่า ก็ไม่น่าจะปล่อยปละละเลยให้แม่น้ำโขงเนี่ยได้
ครับ
ถูกพัฒนา
ครับ
จนสูญเสียของความอุดมสมบูรณ์ที่มีอยู่นะครับ
ครับ ครับ ก็คือในฐานะคนที่ทำงานศึกษาเรื่องแม่น้ำโขงมาเนี่ยอยากให้รัฐบาลทบทวนเรื่องนี้ มากกว่าเดินหน้าเต็มที่
ผมคิดว่า แม่น้ำโขงมันมีความสำคัญอ่ะ
ครับ
คือยังไงก็ต้องทบทวนหมายถึงว่าไม่ทบทวนเพื่อที่จะดำเนินการต่อนะ
ครับ ครับ
ทบทวนและให้มีข้อยุติ
ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาที่จะมีผลกระทบต่อ
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติแม่น้ำโขงถือว่าเป็นมรดกทางธรรมชาติของโลกด้วย
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของการ คุ้มครอง
ครับ
นะครับสิทธิของชุมชนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ในเรื่องของวิถีชีวิตของเขานะครับที่จะได้พึ่งพาอาศัย
ครับ ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืน
ครับ
อันนี้มันจะต้องทำ
อืมครับ
นะครับ
ถ้าระเบิดนี่คนหาปลาริมโขงไม่มีละหมดเลย
ไม่มีแล้วครับคนอาชีพของคนหาปลาในแม่น้ำโขงเขาคงจะจบลงไปพร้อมกับระเบิดลูกแรกที่ลงมาที่นี่ครับ
อ่า ปลาน้ำโขงที่ขึ้นชื่อว่ารสชาติอร่อยก็จะไม่มีอีกเลย
ก็คงจะ หายไปนะครับ
โอเคครับพี่สมเกียรติขอบคุณมากครับพี่สมเกียรติครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับครับ
ต่อไปจะ นี่ก็เป็น ลักษณะ ของแก่งผาไดนะครับที่จะ ได้รับผลกระทบหากมีการระเบิด ตรงจุดนี้ ครับสำหรับแฟนเพจข่าวสดที่ติดตามนะครับขอบคุณมาก เราจะมีการ ถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันเป็นระยะนะครับ ขอบคุณครับ